วันนี้เราก็อยู่กันในหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะพูดยาก แต่ว่าเราก็อยากคุยเรื่องนี้นิดหนึ่ง อันนี้เราน่าจะคุยได้โดยที่ไม่เดือดร้อนใครเลยนะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ คนอื่นแก้ไม่ได้ ไม่น่ามีใครแก้ได้ถ้าหากไม่มีอำนาจ ซึ่งคนที่มีอำนาจมันก็จะสะท้อนกันไปสะท้อนกันมา เช่นแบบเอ้ย สมมุติเป็นเราเป็นประธานบริษัทหนึ่ง เราเหมือนจะมีอำนาจ แต่ว่าเราก็จะถูกคานไว้ด้วยอำนาจของผู้ถือหุ้นหรืออะไรประมาณนั้น อีกทีหนึ่งถ้าหากว่าเราคิดว่ามันเป็นบริษัทนะ แต่ว่าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วม ซึ่งณตรงนี้เนี่ยเราเขาเรียกว่าอะไรอะเราเสพข่าวเรื่องเกี่ยวกับภาคใต้ เรื่องเกี่ยวกับสงขลาหาดใหญ่ทุกวันก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ สุดๆเลยจริงๆ เท่าที่เราไป เสพข่าวมาเนี่ยเรามีความคิดประมาณว่ามันเป็นกลไกที่ไม่มีเบรกมากๆ และคือเหตุปัจจัยของมันเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เราค่อนข้างใช้บุญหมดไปแล้วในระดับหนึ่งเหมือนกัน คือ feeling เหมือนคนเป็นแอลกอฮอลิซึมอะ <laughs> ที่แบบถ้าหากว่าเราดื่มสุราในปริมาณหนึ่งตับของเราจะเสียหาย แต่มันยังพอจะแก้ไขได้ แต่ถ้าหากว่าเราดื่มสุราไปมากกว่านั้น ตับของเราจะเสียหายไปอยู่ในระดับที่ไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ซึ่งน้ำท่วมเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปลายทางของผลแห่งการกระทำของเราที่มีต่อโลกนี้มานานมากแล้ว เพราะว่าถ้าหากว่าเราคิดไปทีละ step อะโอ้น้ำท่วมถ้า assume ว่าเป็นในไทยอะนะแปลว่าน้ำท่วมเพราะฝนเยอะระบายน้ำไม่ทัน ระบายน้ำไม่ทันเพราะน้ำทะเลหนุน เหตุที่ทำให้มันมีน้ำอยู่ในระบบมากๆเนี่ยมันเกิดจากภาวะโลกร้อนอ้าวทำไมมันถึงมาเกี่ยวมันมาเกี่ยวได้ยังไง ซึ่งอันนี้มันเกี่ยวอยู่แล้วมันเกี่ยวอยู่แล้วมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไง มันคิดง่ายๆใช่ไหมว่าโลกเรามันมีวัฏจักรของน้ำอยู่เสมอว่าน้ำระเหยขึ้นไปเป็นไอไอน้ำรวมกันเป็นเมฆเมฆตกมาเป็นฝน และคราวนี้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาจากไหนอ๋อน้ำแข็งขั้วโลกละลายมันน้ำแข็งขั้วโลกละลายทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นไอ้นี่มากขึ้นใช่ไหมแบบทำให้น้ำแข็งกลายเป็นน้ำมากขึ้นและทำให้น้ำกลายเป็นไอมากขึ้นและไอน้ำจะกลายเป็นปริมาณฝนที่มากขึ้นด้วยประเทศไทยอ่ะถ้าหากว่าเรามีน้ำในธรรมชาติเยอะเกินอ่ะเราจะน้ำท่วมแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยเป็นที่ราบลุ่มดินจะทรุดลงไปเรื่อยๆคือใครอยู่บ้านลงเข็มน้อยๆเนี่ยพื้นทรุดอะไรพวกนี้แน่นอนเพราะว่ามันถูกกัดเซาะไปหมดคือไทยเนี่ยเป็นแบบดินอ่อนที่ราบลุ่มมากๆถึงจะเป็นประเทศที่ปลูกข้าวได้ดีอันนี้ความรู้ระดับประถมมัธยมเนาะแต่ถ้าเราคิดต่อกันสักนิดนึงอ่ะณตอนนี้โลกมันร้อนขึ้นเยอะร้อนขึ้นแบบ 1.5 องศาเซลเซียสซึ่งโอเคถ้าหากวัดเป็นมาตรเซลเซียสมันก็1องศาจะต่างอะไรแต่ทุกคนจะรู้ว่าการต้มน้ำให้มันร้อนขึ้นเนี่ยยิ่งใช้น้ำเยอะมันจะยิ่งใช้พลังงานมากเพราะฉะนั้นอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป1องศาของมหาสมุทรทุกที่ในโลกเนี่ยมันใช้พลังงานที่สะสมอยู่ในนั้นเยอะมากซึ่งพลังงานที่ถูกสะสมอยู่ในนั้นอ่ะพอ มันมีพลังงานสะสมมันจะทำให้น้ำอ่ะกลายไปเป็นไอน้ำมากขึ้นไอน้ำในอากาศจะมากขึ้นเพราะมันเป็นที่เก็บอุณหภูมิของเราอุณหภูมิในอากาศอาจจะไม่เปลี่ยนคือพอโลกร้อนเนี่ยอุณหภูมิในอากาศอ๋อเปลี่ยนไม่เยอะคือจริงๆมันก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเยอะด้วยในเชิงพลังงานแต่พอมาเป็นมาตรวัดอุณหภูมิมันจะเหมือนแบบมัน Q เท่ากับ MC delta T อ่ะมันไอเลขที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของเราอ่ะมันน้อยกว่าเลขพลังงานที่อยู่ในนั้นเยอะมากๆซึ่งณตอนนี้โลกร้อนและเท่าที่เขาประกาศกันเนี่ยนะมันไม่ใช่ global warming แล้วนี่ global boiling โลกเดือดอันนี้เป็นโลกเดือดจริงซึ่งโลกเดือดเนี่ยทำให้น้ำจะขึ้นไปเป็นไอน้ำมากๆปริมาณไอน้ำมากๆจะทำให้เกิดเป็นฝนมากๆซึ่งประเทศไทยถ้าฝนเยอะก็คือท่วมแน่น้ำท่วมมันมีอยู่ประมาณ2ประเภท1คือน้ำป่าไหลหลากและ2คือน้ำขังรอการระบาย น้ำป่าไหลหลากเนี่ยเกิดจากการที่เดิมทีเรามีทางน้ำอยู่มีแม่น้ำมีอะไรพวกนี้แต่แน่นอนพอมนุษย์มาอยู่กันมากขึ้นทางน้ำเนี่ยก็จะถูก ผันไปเป็นที่อยู่อาศัยบ้างเพราะว่าถ้าในเมื่อณตอนนั้นถ้ามันไม่ท่วมมันก็อยู่ได้แต่พอมันท่วมแล้วก็เดือดร้อนคือประเทศไทยไม่ค่อยมีการเขาเรียกว่าอะไรนะการวางผังเมืองที่ดีอ่ะ คือถ้าหากว่ามันเป็นในเมืองหรือว่า ในกรุงเทพอะไรพวกเนี้ย มันจะมีการวางผังเมืองที่ดีเช่นเราจะถ้าหากว่าเราเปิดแผนที่แบบกรุงเทพขึ้นมาเราจะเห็นแบบอีคลอง1ถึงคลอง5เนี่ยมันโอ้โหตรงนี้นะผันน้ำแน่นอนแล้วมันจะผันหลบซ้ายหลบขวาหลบกรุงเทพไปพอดีอันนั้นเขาวางผังเมืองเผื่อเมืองหลวงไว้ใช่ไหมแต่พอมันเป็นจังหวัดอื่นๆเนี่ยการวางผังเมืองอ่ะเมื่อก่อนมันมีแต่ณตอนนี้มันไม่มีเมื่อก่อนจะมีแบบโครงการแก้มลิงหรืออะไรพวกนี้ที่แบบโครงการแก้มลิงมันคือที่พักน้ำแบบให้มันผ่านตรงนี้ไปแทนโดยไม่ผ่านเมืองให้มันไปพักไว้ตรงนี้แทนอะไรประมาณนี้แต่ว่าณตอนนี้มันก็ทำบ้านจัดสรรไปแล้วทำบ้านจัดสรรก็เลยกลายเป็นอ้าวคน <laughs> ก็ติดอยู่ในบ้านจัดสรรนั้นอะไรประมาณนี้อันนั้นอ่ะคนซื้อบ้านมันผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกมันไม่ได้ท่วมมาตั้ง25ปีแล้วสมมุติจากใหญ่ๆครั้งที่แล้วปี2543มาจนถึงครั้งนี้2568อย่างเงี้ยมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าสถานะณตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันมากและปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือโลกร้อนเนี่ยแหละ โลกร้อนทำให้น้ำทะเลหนุนสูงโทษโลกร้อนได้เพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่เราบอกแบบน้ำทั้งมหาสมุทรมันเพิ่มขึ้นซึ่งถ้ามันเป็นประเทศอื่นที่พื้นมันสูงๆหรือดินมันแข็งๆไม่ทรุดอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ประเทศไทยมันไม่ใช่ไงประเทศไทยคือยังไม่ทันทำอะไรเลยนะพื้นถนนเรายังทรุดเลยซึ่งพอแบบดูอย่างตรงวชิระอย่างเงี้ยที่แบบถนนมันหายไปเลยก็คืออ๋อนอกจากพื้นปูนคอนกรีตที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะข้างล่างมันไม่มีอะไรเลยมันทรุดไปหมดแล้วและแน่นอนว่านั่นแปลว่าถ้าพื้นที่มันไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันจะลดระดับลงไปเรื่อยๆเสมอจนเหลือแต่ดินที่มันแข็งจริงๆอันนี้คือมันคือธรรมชาติของโลกอะนะมันก็เลยกลายเป็นโอเคเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างที่น้ำเยอะขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และปริมาณฝนที่แปลกประหลาดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฝนที่แปลกประหลาดขึ้นเนี่ยนะตอนนี้มันจะมีอยู่2ประเภทเมื่อก่อนฝนมันก็ตกธรรมดาแต่ณตอนนี้มันเกิดปรากฏการณ์อยู่2อย่างก็คือ rain bomb กับ stall rain rain bomb คือฝน ฝนเขาเรียกว่าระเบิดฝนมันเอาไว้ใช้เรียกแบบฝนที่ตกลงมาแค่ประมาณสัก5นาที2นาที3นาทีหรือไม่กี่สิบนาทีแต่ว่าตกแรงมากถ้าณตอนนี้แถวๆบ้านใครจะเป็นอย่างนั้นฝนน่ะมันมาทรงนั้นมากขึ้นมันจะตกที่แคบๆเฉพาะจุดนั่นน่ะเป็นฝนที่ทำให้เราระบายน้ำไม่ทันใช่ไหมเดิมทีคือลักษณะของฝนเนี่ยมันเปลี่ยนไปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วสำหรับเราที่แบบเห็นมาเป็น10ปีเนี่ยหรือใครๆก็ตามที่เห็นมาเป็น10ปีอ่ะจะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆฝนมันแรงขึ้น อันนี้คือเรื่องหนึ่งมันมีฝนที่แบบเหมือนเทบอมลงมาแล้วมันก็มีฝนอีกประเภทหนึ่งที่เป็นฝนประเภทฝนแช่ ฝนแช่เกิดจากการที่เรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงฝนแช่คือฝนที่ตกอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานมากๆมันจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังอยู่เหมือนกันคือถ้าหากว่าเมฆมันลอยจากตะวันออกไปตะวันตกแบบซ้ายไปขวาแล้วฝนก็ตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะถูกกระจายไปในหลายๆพื้นที่อันเนี้ยมันจะระบายทันแต่ฝนแช่คือเมฆฝนแต่ว่าเมฆมันไม่ขยับมันมีเมฆที่ฝนตกแต่เมฆมันไม่ขยับซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดลมพัดเมฆน้อยลงเนี่ยโทษโลกร้อนอีกแล้วโลกร้อนเพราะอะไรเพราะว่าณตอนนี้พอโลกมันร้อนขึ้นตรง ที่ประเทศที่เราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอยู่แล้วถ้าเราคิดถึงสเกลทั้งโลกนะมันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากโลกร้อนแปลว่าอุณหภูมิที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมันจะเพิ่มขึ้นไม่มากแต่อุณหภูมิของที่ที่มันอุณหภูมิน้อยเช่นขั้วโลกหรือว่าซีกโลกเหนือซีกโลกใต้เนี่ยอุณหภูมิมันสูงขึ้นความต่างมันน้อยลงคือกระแสลมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่มันเป็นการปรับสมดุลของอุณหภูมิในอากาศใช่ไหมเช่นเราก็จะรู้อากาศร้อนลอยตัวสูงอากาศเย็นก็ไปแทนที่อากาศร้อนมันเป็นการปรับสมดุลแบบนี้ซึ่งณตอนนี้ความต่างมันน้อยลงแปลว่าการเคลื่อนที่ของอากาศอ่ะมันก็จะน้อยลงเหมือนกันเพราะการเคลื่อนที่ของอากาศมันน้อยลงแปลว่าลมมันน้อยลงเมฆมันไม่ขยับและฝนที่เกิดขึ้นจากเมฆนั้นอาจจะกลายเป็นฝนแช่พอฝนตกที่เดิมซ้ำๆเนี่ยนะมันก็จะระบายไม่ทันไปเองเพราะว่าปริมาณน้ำมันเท่าเดิมด้วยแต่มันกระจุกมากขึ้นด้วยอันนี้ก็เรื่องนึงแต่อีกเรื่องนึงที่เราพูดมาก่อนนั้นนี่คือปริมาณน้ำมันมากขึ้นด้วยใช่ไหมแล้วตอนนี้ภัยธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่แบบอันตรายมากโลกร้อนมันถึงได้เป็นสิ่งที่แบบเอ้ยมันเหมือนกินเหล้าเลยอะถ้าหากว่า <laughs> หยุดได้หยุดแก้ได้แก้แต่ปัญหาคือหยุดไม่ได้หรอกแก้ไม่ได้หรอกช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ไม่พอบอกเลยเพราะว่าปัญหามันใหญ่อะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็โดยหลักฟิสิกส์เนี่ยนะอากาศที่ร้อนขึ้น1องศาเซลเซียสอากาศจะอุ้มไอน้ำได้มากขึ้นประมาณ 7% ที่แปลว่าอ๋อถ้าหากโลกร้อนเพิ่มขึ้น1องศาเนี่ยนะปริมาณเมฆกับปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น 7% ซึ่งที่ผ่านมาแม่งเพิ่มมา 1.5 แล้วคือมันเพิ่มมา10ปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น 10% ในปริมาณทั้งโลกซึ่งถ้ามันเป็นแบบอเมริกายุโรปซีกโลกที่มันดินแข็งๆพื้นสูงๆอ่ะมันไม่เป็นหรอกแต่ถ้าหากว่าที่ไหนที่มันแบบปิ่มๆจมเช่นแบบเวนิสหรือประเทศไทยเนี่ยคือเละแน่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยนะเมื่อ10ปีที่แล้วเรายังปริ่มน้ำเลย10ปีนี้ผ่านมาจมอันนี้อีสปกติเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาอยากให้น้ำมันลดทำอะไรก็ได้ให้โลกมันเย็นลงมันเป็นไปได้ไหมอ่ะมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ ตอนเนี้ยพอมันเป็นปัญหาที่เกิดจากโลกร้อนเรารู้แล้วว่าอ๋อ10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาโลกร้อนขึ้น 1.5 องศาร้อนขึ้นมากๆและเรายังทำตัวแบบเดิมเพื่อไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายกว่าในอนาคตไปเรื่อยๆปัญหาคือสิ่งที่เราอยากจะบอกคือมันไม่ใช่ปัญหาที่เราแก้ได้อะเพราะว่าต้นตอของโลกร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของก๊าซมลพิษหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมผู้บริโภคตัวเล็กๆที่ใช้การแบบใช้ไฟน้อยๆเปิดไฟปิดไฟใช้ถุงพลาสติกอะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้แต่ถ้าหากเทียบกันในสเกลของมลพิษที่มาจากสิ่งใดจริงๆคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะแม้กระทั่งคนใช้แบบทั้งประเทศหนึ่งประเทศเนี่ยนะต่ำกว่า Data Center ที่เดียวอีกต่ำกว่ามลพิษจากภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจากที่ใดก็ตามเลยอ่ะคือแบบอ่ะ Data Center ที่หนึ่งสมมุติแบบจาก Google หรือ Microsoft อย่างเงี้ยเขาใช้ไฟประมาณแบบ24 trillion watt hour คือโอ้โห billion มันพันล้าน trillion แสนล้าน 24 ก็คือ 2.4 ล้านล้านวัตต์อาวต่อปี ซึ่งมากกว่าประเทศจอร์แดนหรือกานาในแอฟริกาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ปัจจัยที่คนน่ะจะใช้บริโภคหรือว่าสร้างก๊าซที่มันเป็นแบบก๊าซเรือนกระจกปริมาณคาร์บอนอะไรที่มันทำให้โลกมันร้อนขึ้นเนี่ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะสู้พวกบริษัทใหญ่ไม่ได้สู้ Data Center ไม่ได้หรือสู้โรงงานอุตสาหกรรมประเภทอื่นไม่ได้ อย่างไอร์แลนด์เป็นประเทศที่ใช้ไฟฟ้าประมาณ 20% ของไฟฟ้าทั้งประเทศในไอร์แลนด์นั้นเป็น Data Center และแนวโน้มในอนาคตก็คือจะเปลี่ยนเป็น 30% คือจะ Data Center จะไปลงที่ไอร์แลนด์มากขึ้นซึ่งแน่นอนว่าปริมาณคาร์บอนเพิ่มขึ้นปุ๊บปุ๊บอุณหภูมิประเทศไอร์แลนด์สูงขึ้นและฝนก็จะมากน้ำก็จะมากโลกเดือดขึ้น <sighs> และยิ่งตอนนี้คือธุรกิจ Data Center นี่คือแบบ Oh my god ใครๆก็อยากมี Data Center ถ้าจำได้ว่าถ้า ในยุค นายกอุ๊งอิ๊งก็จะมี Data Center มาลงเหมือนกันใช่ไหมที่เขาว่าว้าวๆกันอะแต่แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับ Data Center กับเรื่องเกี่ยวกับแบบ การป้องกันโลกร้อนเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปด้วยกันได้อยู่แล้วปัญหาคือพอเราบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมภาค Data Center เนี่ยทุกอย่างเกินจากมือเราไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในคลิปนี้มาคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องไอ้นี่อย่างเดียวเลยเรื่องว่าเรามาบอกว่าสาเหตุของมันเนี่ยมันเป็นตรงนี้แหละเรื่องน้ำท่วมที่เกิดจากฝนเยอะฝนแรงฝนที่เมฆไม่ค่อยขยับเนี่ยมาจากโลกร้อนและต้นตอสาเหตุของโลกร้อนเนี่ยมาจากตัวใหญ่ๆในระบบทั้งนั้นซึ่งเขาจะแก้ก็แก้เขาจะไม่แก้ก็แล้วแต่ <laughs> เราทำอะไรได้ที่ไหนอ่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราดมด่ามากๆก็อาจจะได้ก็ได้มั้งแต่ปัญหาคือพวกบริษัทเหล่านี้เขา ก็จะมีการรักษาภาพลักษณ์บางทีภาพลักษณ์ก็เกิดจากการที่แก้ไขปัญหาจริงๆบางทีภาพลักษณ์ก็เกิดจากการที่หลอกคนสำเร็จว่าเขาแก้ไขปัญหาแล้วอย่างเช่นณตอนนี้คาร์บอน 71% ของโลกมาจากบริษัทใหญ่100แห่งซึ่งจริงๆแล้วโลกเรามีบริษัทเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่ว่าบริษัทแค่100แห่งคือไอ้พวกบริษัทใหญ่ๆเช่นอุตสาหกรรมพลังงานและน้ำมันเนี่ยสร้างก๊าซเรือนกระจกประมาณ 71% ที่โลกผลิตทั้งหมดเพราะนั้นมันเหมือนไดซีอ่ะถ้าหากว่าเราช่วยๆกันลดของตัวเองคือมันลด My Document ใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าบริษัทใหญ่ๆลดอะเหมือนแบบอุ๊ยเราลดแบบเราไปลบ Adobe ออกอะไรเงี้ยแบบอู้ว้าวอันเนี้ยถึงจะได้พื้นที่กลับมาจริงๆแต่ก็เนาะคนบริษัทเขาอาจจะบอกได้ง่ายๆว่าอ๋อเราก็ทำสนองนี้ของคนที่ใช้หลายๆคนไงครับเหรอ มาใช้อย่างนั้นแบบ 100% จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ขับรถอยู่แต่ก็มาดูสวัสดีฮะสวัสดีฮะไอแซคนะบริษัทเนี่ยเขามีความพยายามจะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองแต่ไม่ได้บอกว่าวิธีนั้นจะเป็นเรื่องของการลดการสร้างคาร์บอนจริงๆทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าแบบ carbon footprint อะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราว่าไม่ว่าจะด้วยต้นตอเป็นยังไงวิธีการเป็นยังไงสุดท้ายเป็นยังไงนะ carbon footprint น่ะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเพราะว่า carbon footprint มันเป็นนโยบายประมาณว่าในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยลดอะไรที่มันใช้คาร์บอนได้ไหมลดได้ไหมแบบเช่นไปใช้หลอดกระดาษใช้กล่องกระดาษยกเลิกผลิตภัณฑ์ที่มาจากพลาสติกใช้ถุงผ้าแทนอะไรประมาณนี้เนี่ยไอ้พวกนี้จะเป็นของที่มาจากนโยบาย carbon footprint ใช่ไหมซึ่งเราได้เรียนรู้แล้วนี่ว่าผู้บริโภคอ่ะเขาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเลยนะในการส่งผลต่อภาวะโลกร้อนนะคือถ้าหากว่าโอเคสมมุติเราพูดถึงแค่ไอ้ถุงพลาสติกกับถุง กระดาษละกันถุงพลาสติกกับถุงกระดาษถ้าหากว่าเราไม่อยากให้คนใช้ถุงพลาสติกเราควรจะโปรโมทถุงกระดาษหรือเราควรจะเลิกผลิตถุงพลาสติกเนี่ยคำตอบมันก็เห็นอยู่แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาเลือกอะไรเขาเลือกผลิตถุงพลาสติกและโปรโมทถุงกระดาษคือเขาทำให้เรารู้สึกผิดแต่ว่าตอนนี้เราได้รู้แล้วใช่ไหมว่าต้นตอของปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันส่งผลให้เกิดโลกร้อนอ่ะคือ 71% มึงอยู่ที่ประมาณ100บริษัทที่ผลิตของพวกเนี้ยแต่ว่าซึ่งจริงๆนะไอ้บริษัทที่ผลิตของพวกนี้มันไม่ใช่บริษัทใหญ่ใหญ่ของเราหมายถึงส่งผลเยอะในการผลิตก๊าซเรือนกระจกด้วยนะไอ้บริษัทที่มันใหญ่จริงๆคือพวกบริษัทพลังงานนะไอ้พวกขุดน้ำมันอะไรพวกนี้นะอันนั้นนะสร้างก๊าซเรือนกระจกแบบเยอะสุดเลยซึ่งแบบอ้าวแล้วทำไมมันเริ่มเบลมมาอ๋อเป็นบริษัทสร้างถุงพลาสติกแล้วเบลมมาอีกทีอ้าวถึงคราวกูคนใช้ซะแล้ว <sighs> ซึ่งถามว่าเวลาเรา ไปห้างอะไรเงี้ยเราไปห้างเขาให้ถุงกระดาษเขาให้ถุงพลาสติกเขาบอกว่าเอ้ยถุงอยากได้ถุงขอเพิ่ม10บาทก็ถ้าหากว่ามันมีแค่นั้นอ่ะเราก็เลือกถุงกระดาษแล้วก็เพิ่ม10บาทอยู่ดีแต่เขาให้เราเลือกโยนการตัดสินใจการรับผิดชอบมาให้เราการรับผิดชอบที่จริงๆแล้วไม่ได้มีผลอะไรด้วยโลกก็ร้อนขึ้นอยู่ดี Go Green is a scam ใช่แต่สำหรับเราอ่ะมันไม่ควรเป็นสแกมไงเพราะว่าเราอยู่ในประเทศที่ จะจมน้ำแน่ถ้าหากว่าโลกมันร้อนขึ้นกว่านี้อีกและในอนาคตโลกจะร้อนขึ้นกว่านี้อีกอ่ะ มันปวดหัวมากมันปวดหัวมากและมีนโยบายที่แบบอุ๊ยพยายามจะรักโลกแต่ว่ามันไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดกลไกในการลดคาร์บอนจริงๆเช่น นโยบาย carbon tax นโยบาย carbon tax นี่คือตำนานมากเลยว่าโรงงานไหนที่ผลิตคาร์บอนเนี่ยนะจะเสียภาษีมากขึ้นแต่ถ้าโรงไหนที่ไม่ผลิตคาร์บอนเนี่ยนะหรือว่าผลิตคาร์บอนน้อยๆใช้วิธีการที่มันผลิตคาร์บอนน้อยๆเนี่ยจะได้ลดภาษีซึ่งสุดท้ายเขามีโรงงานที่ผลิตคาร์บอนเยอะๆและมีโรงงานที่ผลิตคาร์บอนน้อยๆแต่มันเป็นเจ้าของเดียวกันมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ในเผื่อใครไม่เข้าใจคือถ้าคนเคยแบบตามข่าวนึกภาพออกว่าแบบมันจะมีโรงงานที่แบบผลิตคาร์บอนเยอะกับผลิตคาร์บอนน้อยแล้วมันซื้อจ่ายภาษีขายบิลกันอ่ะมันได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าหากว่าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆอธิบายไปก็แล้วกัน อย่างเช่นเรามีเรื่องเกี่ยวกับ carbon taxing มันจะไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยเราจะต้องลดปริมาณคาร์บอนให้ได้จริงๆแต่มันจะออกทรงประมาณว่าบริษัทไหนที่มีนโยบายรักโลก eco ลดคาร์บอนใช้ของรีไซเคิลคุณจะแบบเลี่ยงภาษีได้ลดภาษีได้คือส่วนใหญ่นโยบายของอเมริกาชอบเป็นอย่างนั้นนะแล้วบริษัทหลายๆอย่างเช่นแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะออกคอลเลกชันที่แบบรักโลกมา H&M Zara อะไรพวกนี้ก็โปรโมทคอลเลกชันนี้เพื่อให้มันผ่าน criteria ในการลด carbon taxing ไปซึ่งไอคอลเลกชันรักโลกเนี่ยนะมันประมาณ 5% ของสินค้าทั้งหมดอะเผลอๆ 5% นี่คือให้เยอะมากนะหลังจากมันไม่น่าถึงด้วยมันอีหยังวะมากหรือว่าแบบอันนี้ถ้าเป็นเสื้อผ้าเราจะเห็นคอลเลกชันที่แบบมัน eco นะแต่ถ้าหากว่า แมคโดนัลล์ สตาร์บัคกับอีนโยบายหลอดกระดาษสุดเวอร์วังของเขาเนี่ยหลอดกระดาษแทนหลอดพลาสติกอะจะแก้วมันเป็นพลาสติกอะสตาร์บัคนี่ตำนานจริงนะก็คือ ปริมาณเยอะๆของพลาสติกของสตาร์บัคอะคือแก้วมากกว่าหลอดแต่เขาเลิกใช้หลอดแล้วก็ใช้แก้วเดิมมันลดได้ 5% ลดได้ 5% ก็ยังดีเพราะ 5% กดคูณหมื่นล้านพันล้านไปมันก็เยอะหรือเปล่าและไอ้ที่ใช้อ่ะมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยการเปลี่ยนหลอดนี่เห็นได้ง่ายเนาะแล้วก็ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าฉันได้ช่วยโลกแล้วนะอะไรประมาณนี้แบบความหลอดกระดาษความไอ้พวกนี้มันแบบ เราไม่ใช่ว่าจะบอกว่ามันไม่ work แบบมันไม่ work อะแต่เราต้องรู้ว่าเรามีนโยบายนี้มาเพื่อให้มันส่งผลไปเป็นอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นโยบายนายทุนมาขายธุรกิจแล้วก็ใส่สูตรการศึกษาเอาใส่หลักสูตรการศึกษาใช่แต่ว่าถ้าหากว่าว่ากันโดยวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ควรรู้ไว้ว่าโลกเราจะร้อนขึ้นโลกเราจะร้อนขึ้น มากๆและณตอนนี้เรากำลังเจอผลกระทบของสิ่งนั้นแล้วเพราะว่าในกลไกการน้ำท่วมมีเหตุผลเดียวเลยคือน้ำมันเยอะแบบเรากำลังอยู่ระหว่างทางที่มันจะแย่ลงไปกว่านี้ได้อีกในอีกสักหลายๆปีซึ่งเผลอๆนะเราอยู่ทันด้วยเพราะว่าแค่อยู่มา 20-30 ปีมันก็เห็นแล้วว่ามันแย่ลงขนาดไหนอะเผลอๆโอ้โหน่าจะหนักอยู่อะ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับมันมีเรื่องในตำนานเลยใช่ไหมเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Net Zero Carbon Offset เรื่องเกี่ยวกับ Net Zero คือเรื่องอะไรเรื่องที่เราบอกว่าโดยคร่าวๆมันจะมีบริษัทที่อันนี้สร้างคาร์บอนเยอะแล้วก็บริษัทที่สร้างคาร์บอนน้อยแล้วสุดท้ายมันกระเป๋าเดียวกันเพราะว่าไอ้ตัวที่คาร์บอนเยอะมันจะโดนภาษีเพิ่มไอ้ตัวที่คาร์บอนน้อยมันจะลดภาษีแต่สุดท้ายมันกระเป๋าเดียวกันถ้าหากว่าเจอบ่อยๆเนี่ยนะเราจะเจอในบริษัทพวกสายการบินบริษัทสายการบินเนี่ยเครื่องบินแบบรักโลกนี่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้บริษัทที่ค้าน้ำมันเนี่ยมันสามารถเรามีนโยบายในการปลูกป่ามีนู่นนี่นั่นช่วยลดคาร์บอนแต่ว่าพอไปดูจริงๆแล้วอ้าวอันนี้มันซื้อที่ป่าซ้ำแล้วอ๋อนโยบายปลูกป่าใหม่ของเราเกิดจากการตัดต้นไม้ก่อนหน้านี้ออกไปเพื่อปลูกป่าใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะมันเกินไปมากมันเกินไปมากมันเต็มไปด้วยคำพูดกำกวมมีภาพลวงตาอะไรที่ใช้ไม่ได้นโยบายที่พูดออกมาดูดีแต่สิ่งที่มันถูกผลักดันไปอ่ะมันไม่มีอะไรไปถึงจุดที่หยุดการโลกร้อนได้เลยอ่ะและผลกระทบจากการโลกร้อนประเทศไทยจะโดนเยอะมากเพราะว่าประเทศไทยที่ลุ่มถ้าหากมีน้ำเยอะดินเราจะน้อยลงแน่นอน
สิ
<laughs> แบบมันตรงไปตรงมามาก
ก็อย่างว่านะ word มันได้แต่ว่า execution มันไม่ได้อะ
ใช่ word มันได้แต่ว่าแบบถามคนพวกนี้มันจะไม่รู้หรอว่าถ้าเขาออกนโยบายนี้มามันจะผลักดันไปให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง <sighs> แต่ก็นั่นแหละบางคนก็คงคิดว่าเราแค่ปิดบังเรื่องนี้จากคนได้เยอะๆแล้วมันจะรอดไปได้ซึ่งถ้าในอเมริกาในยุโรปอาจจะรอดไปได้จริงๆก็ได้เพราะว่าประเทศเขาอะโดยภูมิประเทศมันเป็นดินแข็งมันเป็นที่สูงมันเป็นภูเขาเต็มไปหมดเลยเขาไม่โดนน้ำท่วมแบบเรานี่คือตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบ
อย่าลืมว่ามันมี Center of Gravity นะโลกมันหมุนถูกป่ะน้ำอยู่ตรงกลางโลกก็ส่วนใหญ่
แต่ว่าณตอนเนี้ยน้ำมันเยอะและน้ำมันไม่ใช่แค่น้ำที่อยู่ในมหาสมุทรหรือในทะเลเว้ยน้ำมันอยู่ในอากาศเพราะว่าพออากาศร้อนขึ้นแม่งเก็บน้ำได้เยอะขึ้นฝนประเทศไทยเยอะขึ้นมากๆและถ้าหากว่าประเทศไทยมีวิธีการผันน้ำที่ดีหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันก็มีคนวางผังเมืองที่ดีมันก็ช่วยได้แต่นั่นแปลว่าคือเราท่วมแน่แล้วเรารอให้หยุดท่วมไงใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราหยุดฝนได้ซึ่งแม่งไม่มีทางเป็นไปได้แต่ณตอนเนี้ยทุกอย่างที่เราทำฝนมันจะเยอะขึ้นเว้ยแบบแม่งอีลุงตุงนางมากต้องรื้อใหม่แหมหลายๆอย่างมันก็รื้อได้ยากนะแบบอุ๊ยณตอนนี้คนกำลังเสีย attention span กันไปเยอะมากเราต้องหยุดใช้มือถือมันก็ไม่ได้หรอกแต่ว่า เราอยากให้นะตอนเนี้ยให้มีคนรู้ตัวเยอะๆว่าโอเคโลกมันร้อนปัญหามันใหญ่มันสำคัญและเราค่อยไปดูว่าโอเคใครเป็นตัวการหลักที่ทำให้โลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆและเราก็โจมตีมันเราว่ามันน่าจะออกทรงประมาณนั้นเพราะสุดท้ายเป้าใหญ่ๆอ่ะมันไปออกพวก rank 3 rank 2ตอนนี้อาจจะเป็น Data Center นะแต่ rank 1คือไอ้บริษัทขุดเจาะน้ำมันนะอะไรประมาณนั้นนะแต่บริษัทขุดเจาะน้ำมันก็จะไปพ่วงกับไฟฟ้าแล้วเราจะไม่ใช้ไฟฟ้าได้เหรอปัญหามันจะวนๆแบบนี้แต่ว่าในจุดที่เราพูดว่ามันไร้ทางแก้มันมีหลุมพรางอยู่ก็คือเราจะต้องขุดเจาะน้ำมันมาเยอะๆเพื่อเอาไปเสิร์ฟแบบโรงไฟฟ้าเสริมนู่นนี่นั่นเยอะๆแต่ว่ามันเยอะไปหรือเปล่ามันมีวิธีการแบบนี้แต่คาร์บอนน้อยหรือเปล่า
นิวเคลียร์ก็มีเด้อ
มันมีพลังงานประเภทอื่นที่มันไม่สร้างก๊าซเรือนกระจกเยอะหรือเปล่า หรือโครงสร้างกรุงเทพเราว่าโครงสร้างกรุงเทพก็ค่อนข้างเละแต่ว่าไม่เละเท่าที่โดนน้ำท่วมอยู่ตอนเนี้ยไม่เละเท่าหาดใหญ่สงขลาเพราะกรุงเทพมันมีบ้านไอ้หนุ่มนี่อยู่ไงมันมีแล้วว่าไอ้โครงสร้างตรงคลอง1 2 3 4 5 6 7 8อะไรนั่นน่ะมันยังพอถูไถ
โทษทีนะนั่นนะไม่ใช่กรุงเทพ
ท่านปทุม
<chuckles>
แต่ถามว่าเละไหมยังเละอยู่นะมันยังเละอยู่เยอะเลยแหละแล้วกรุงเทพก็จะที่ต่ำลงเรื่อยๆได้เหมือนกัน
ยังเละอยู่ ใช่ กรุงเทพเป็นแอ่งกระทะแต่ว่าถ้าพูดตรงๆปัญหาแรกที่กรุงเทพต้องแก้คือแก้ซอยตันให้ได้ก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่าท่อมักจะมากับซอย
มัน ใช่ใช่กรุงเทพแบบมีความเป็นทางน้ำผ่านแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากก็คือถ้าจะผ่านมันต้องผ่านถนนไปเลย
จำประโยคนี้ไหมอุโมงค์ยักษ์เห็นแล้วมีมมากเลยว่ะ <chuckles> อุโมงค์ยักษ์กับน้ำท่วมปี54
อุโมงค์ยักษ์ที่น้ำไม่ผ่าน ต้องแก้ที่นายทุนโอ้ยมันก็ใช่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะนายทุนไม่ได้มีคนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีคนเดียวไม่ใช่หมายถึงว่านายทุนอ่ะมันไม่ได้มีคนเดียวแปลว่ามันมีการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารคือถ้าหากว่ามันจะต้องเป็นแบบขาใหญ่มากๆแต่อันเนี้ยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนั้นเพราะว่าเราไม่ใช่นายทุนนะแต่เราก็รู้ได้ว่ามึงคือปัญหา <laughs> อะไรประมาณนั้นมึงคือปัญหา นั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากจะมาคุยกันในวันนี้คือตอนแรกก็แบบตอนแรกที่เราแบบแปะไว้ใน Discord ว่าแบบ สมมุติแบบออกทรงประมาณเนี้ยว่าแบบอะไรนะแบบอุ้ย อาจารย์ทรบอกว่าโลกร้อนใช่สภาพอากาศไทยหรือว่าสิ่งที่มันเกิดในน้ำท่วมเพราะฝนเยอะและโลกร้อนเราก็แบบเอ้ยจริงเหรอแล้วพอขุดขุดขุดไป แม่งมันทีละช็อตทีละช็อตมันมาแต่มันใช่ทุกอันแหละ เพราะฉะนั้นโลกร้อนเนี่ยสำคัญมากแต่สิ่งที่เราก็ควรรู้ก็คือโลกร้อนอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของเรามันก็เป็นความผิดของพวกเรานะแต่ไม่มากขนาดนั้นเว้ยโลกร้อนแบบ 60-70% เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเว้ยไม่ใช่เรา คือเราแบบ 0.0000 กี่เปอร์เซ็นต์ที่เปิดแอร์เนี่ยก็คือแบบไม่เยอะโรงไฟฟ้า Data Center ซึ่งยิ่งพอเราก้าวไปถึงจุดที่เป็น AI เนี่ยนะมึง train แบบ efficiency แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆอ่ะคือไฟที่เสียไปกับความสามารถที่ได้มาเนี่ยนะแบบ <sighs> ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ถามว่าใช้ไหมก็ณตอนนี้คงต้องใช้อะ
เขาบอกว่าอะไรนะใช้น้ำกี่ลิตรนะที่มันใช้เยอะมากๆอะแค่พิมพ์คำว่า Hello ChatGPT อะ
ใช่ชลบุรีควรเป็นเขตนิคมเพื่อดึงดูดการนำเข้าทางเรือมาประสานวัตถุดิบแล้วส่งเข้ากทมต้นทุนทางเรือคือต้นทุนที่ถูกที่สุดแต่ที่ผ่านมาเราพัฒนาแบบกระจายความเจริญซึ่งมันสร้างถนนเข้าไปในอินแลนด์มันผิดหลักใช่คือณตอนนี้ไอ้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความกระจุกทุกอย่างกระจุกเข้าไปในกรุงเทพเนี่ยนะก็อีลุงตุงนังแถม <laughs> พื้นในกรุงเทพก็ยิ่งน้อยลงสุ่มเสี่ยงต่อการน้ำท่วมมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆมันควรจะกระจายจริงๆกรุงเทพมันเป็นเมืองหลวงในยุคที่เราปลูกข้าวอ่ะแต่ในยุคนี้เราไม่จำเป็นจะต้องเราก็ปลูกข้าวแหละแต่เราไม่ได้ปลูกข้าวที่กรุงเทพอ่ะ <laughs> แล้วการขนส่งมันก็ดีขึ้นทุกอย่างมันควรจะกระจัดกระจายมากขึ้นแต่ว่ามีหลายอย่างที่ทำให้เราถูกฟรีซไว้ที่กรุงเทพเสมอหมีออกมาล่ามนุษย์นกที่ผสมข้ามสายพันธุ์โดยไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ประเทศเขตร้อนอากาศหนาวขึ้นในขณะที่ประเทศเขตหนาวอากาศเริ่มอุ่นขึ้นเพราะงั้นการที่น้ำท่วมหนักในภาคใต้จึงเกี่ยวแน่นอนใช่ประเทศไทยเนี่ยนะแบบ rely ตามปริมาณฝนมากๆเพราะว่าเราเป็นที่ลุ่มและเราอยู่ใกล้ equator ฝนเราจะหนักกว่าชาวบ้านเขาเช่นถ้าอินโดมาเลมันเป็นเกาะอันนั้นก็ท่วมเหมือนกันแหละคือประเทศแถวเส้นศูนย์สูตรนี่คือจัดเต็มโดนแน่อะไรเงี้ยเราคือผู้รับผลกระทบก่อนอ่ะ แต่คนอื่นก็ได้รับผลกระทบในรูปแบบอื่นนะเช่น สัตว์หนาวไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ย เราจะทำอะไรเราก็ช่วยลดโลกร้อนไม่ได้เพราะเราแค่ประเทศเล็กๆแต่ว่าเรากำลังจะมี Data Center มาลงนะเราไม่ช่วยเราช่วยกันซ้ำเลยนะตอนเนี้ย <laughs> มันหนักมาก มันหนักมากตอนนี้คือแบบอย่างน้อยก็ช่วยรู้ตัวหน่อยว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่อ่ะ กระจายกรุงเทพคือเวนิสไทยแลนด์แต่เวนิสเขาก็ปรับตัวนะแต่ประเทศไทยยังไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่คือก็ไม่ค่อยอยากจะพูดว่าแบบคนอยุธยาอะไรพวกเนี้ยน้ำท่วม every year แต่ว่าอยุธยากลายเป็นเวนิสไหมก็ไม่ซึ่งการที่มันจะเปลี่ยนอยุธยาให้กลายเป็นเวนิสอ่ะมันใช้การวางผังเมืองใช้วิศวกรและใช้การมองภาพใหญ่ค่อนข้างเยอะซึ่งเขาคงไม่ทำ กระจายยิ่งทำให้ต้นทุนเพิ่มอย่างอเมริกายุโรปเมืองเจริญคือเมืองทำแล้วค่อยไล่ความชนบทเข้าไปส่วนไทยจะทำเมืองเจริญทุกที่เป็นไปไม่ได้ยิ่งกระจายยิ่งต้นทุนเพิ่มไม่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีสิ่งที่เรียกว่าบางอย่างมันลงทุนครั้งเดียวโอเคบางอย่างมันต้นทุนมันเพิ่มเช่นแบบการขนส่งอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าหากว่าหลายอย่างอ่ะคือประเทศไทยไม่ค่อยลงทุนกับ infrastructure เท่าไหร่เช่นถ้าหากเรามีรถไฟที่ดีถ้าหากเรามี คมนาคมที่ดีหรือหลายอย่าง infrastructure ถ้ามันดีๆมันจะค่อยๆลดต้นทุนไปมันจะเป็นต้นทุนที่ใหญ่ครั้งหนึ่งแล้วมันจะค่อยๆลดลงไป อย่างเช่นแบบอะไรนะสร้างโรงงานมาไม่คุ้มทุนหรอกแต่โรงงาน run ไปเรื่อยๆมันจะคุ้มอะไรเงี้ย ป่าไทยนี้ถ้าดูแผนที่มันหายไปทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกันปากบอกงี้แต่ความจริงเป็นอีกอย่างใช่เพราะว่าไม่มีใคร ไม่มีใครโจมตีภาคอุตสาหกรรมจริงๆเช่นอ๋อต้นไม้พวกนี้มันไปโผล่ที่ไหนบ้างมันไปโผล่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้างเช่นกระดาษหรืออะไรพวกนี้แล้วคือมันต้องเข้าใจทั้งระบบว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันส่งผลอะไรบ้างอะเนาะ คนไทยก็ตัดแต่เพื่อนบ้านก็มาตัดในพื้นที่ของเรานะ อันนี้หมายถึงเรื่อง
ตามใจคือไทยแท้ไหมล่ะ
ตัดไม้ใช่ไหม เรื่องตัดไม้เนี่ย ไม่รู้จะพูดว่ายังไงที่ความที่ไม่เราไม่รู้จะพูดว่ายังไงเพราะว่าหนึ่งคือมันพูดคำนี้มันอาจจะดูน่าเกลียดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรารับผลกระทบอยู่ทุกคนในประเทศไทยรับผลกระทบอยู่แต่คนที่ตัดสินใจให้มันเกิดผลกระทบขึ้นเนี่ยมันมีไม่กี่คนและไม่ใช่สตรีมเมอร์ที่นั่งอยู่ตรงนี้แน่นอนอ่ะหรือว่าไม่ใช่คนที่แบบ <laughs> มาคุยแชทนั่งอะไรกันอยู่ตรงเนี้ยแต่มันคือคนไม่กี่คนในภาคอุตสาหกรรมที่มันส่งผลมากๆเอาเถอะแต่ณตอนเนี้ยเราว่าเราได้ความหมายประมาณนึงแล้วแบบคลิปนี้น่าจะตัดเป็นคลิปได้แบบได้ใช้ได้อะว่าน้ำท่วมเพราะโลกร้อนนะแต่ถ้าพูดแบบนี้มันจะรวบรัดไปใช่ไหมเราจะบอกว่าน้ำท่วมเพราะฝนมันเยอะฝนมันเยอะน้ำมันเยอะเพราะว่าน้ำท่วมมันเกิดจากอะไรนะน้ำท่วมเกิดจากปริมาณฝนเยอะๆบวกกับน้ำทะเลหนุนมันเลยไม่ระบายซึ่งทั้งฝนเยอะและน้ำทะเลหนุนเนี่ยคือมาจากโลกร้อนซึ่งโลกร้อนเกิดจากภาคอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรม 70% อ่ะเราทำแทบตายแม่ง 20% อ่ะเพราะฉะนั้นก็ช่างหัวมันเถอะเป็นปัญหาที่เดินหน้าไปสู่ความอนาถ เข้าธีมกับเกมเราเลยแบบโคตร dystopia Cyberpunk นี่เขาเขียนเกมมาดีจริงๆเนาะทำอะไรไม่ได้เลยโว้ย Cyberpunk โลกพังเพราะสงครามใช่จริงๆ Cyberpunk จุดเริ่มต้นในความพังของมันคือมันยิงนิวเคลียร์ไปลงที่ตะวันออกกลางใช่ไหมโลกเราก็เลยไม่มีน้ำมันอีกต่อไปเอ๊ะหรือมันจะเกิดวะไม่หรอกมั้ง